วันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้งพัดลมไอน้ำ แบบชนิดหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สามารถติดได้หนึ่งปั๊มสามารถติดได้ถึงเจ็ดตัวแต่ผมสาธิตหนึ่งตัวก่อนนะครับว่าติดตั้งอย่างไรอันนี้ตัวพัดลมนะเป็นพัดลมอุตสาหกรรม สำหรับทำพัดลมไอน้ำแล้วก็จะมีห่วงไอน้ำนะครับ เวลาเราส่งไปจากโรงงานเราเราก็จะติดห่วงให้แล้วก็จะมีจุกตัวนี้นะครับจุกตัวนี้ เราก็เอาจุกตัวนี้นะครับขันเข้าไป จะไม่ใส่ไปให้ก่อนนะถ้าใส่ไปแล้วการเวลาขนส่งแล้วมันจะกระแทกทำให้จุกตัวนี้หักได้หัวตัวนี้เล็กๆมากนะฮะเป็นไมครอนฮะเล็กเท่าเส้นผมนะครับตัวนี้ก็มาขันเข้าไปนี้ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวทำ ทำฝอยนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ รูมันจะเล็กมากเท่าเส้นผมนะฮะเล็กๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบขันเข้าไปทุกจุดนะแต่ละจุดนะขันเข้าไปทุกจุดทุกจุดส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นสาย high pressure นะฮะต่อเข้าไปที่ด้านล่าง ที่ห่วงสแตนเลสตัวนี้นะฮะ ห่วงสแตนเลสตัวนี้เมื่อปั๊มทำงานปั๊บมันจะพ่นออกมาเป็น หมอกเป็นฝอยออกมาเป็นเป็นหมอกไอนะฮะ ที่ตัวเครื่องส่วนที่สายดูด้านล่างที่ปั๊มนะครับที่ปั๊มด้านล่างนะฮะ ก็จะมีที่ปั๊มก็จะมีสายตัวนี้นะครับ สายที่มาจากไอ้น้ำนะฮะ จะมีข้อต่อข้องอหลายจุดถ้าเป็นหลายเครื่องก็มีหลายจุดแต่นี่เครื่องเดียวก็มีสายหนึ่งเครื่องแล้วเราก็มาต่อเข้าที่ตัวปั๊มด้านนี้ของปั๊มนะครับ ด้านหน้าจุดนี้ ก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะเสียบไปปุ๊บมันก็จะล็อกปุ๊บเลยพอล็อกเสร็จก็ เช็คดูแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ปล่อยมือออกนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ก็คือ วาล์วสำหรับ pressure ปรับ pressure นะครับต้องการ ดันมากดันน้อยก็ปรับได้นะฮะว่าต้องการให้น้ำที่เข้าออกเนี่ยที่ฝอยมากน้อยนะครับก็ปรับ pressure ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาแล้วดูระดับของ น้ำที่มันพ่นเป็นไอหมอกออกมาแค่ไหนนะครับส่วนด้านนี้นะฮะเป็นปั๊มที่ทำงานง่ายสะดวกสบายมากเพราะว่าเราสายน้ำนะครับสายประปานะเข้ามาที่ก๊อกจากก๊อกเข้าตรงนี้ได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องไปเติมนะครับแล้วก็ผ่านระบบกรองน้ำแล้วก็เข้าสู่ปั๊มนะฮะแล้วก็เครื่องทำงานอัด pressure แรงดันไปที่พัดลมหลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กพัดลมมาพัดลมตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะเบอร์หนึ่ง สอง สามข้างหลังตามระดับแรงลมนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองการติดตั้งก็สะดวกสบายง่ายนะครับก็มีตัวพัดลมหลักๆก็มีห่วงพัดลมไอน้ำมีจุกนะฮะแล้วก็มี pressure pump มีสาย pressure นะฮะและมีจุดสำหรับต่อก๊อกน้ำประปา ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับสามารถต่อน้ำจากก๊อกประปาเข้าไปที่เครื่องได้เลยโดยเราไม่ต้องไปเติมน้ำไม่ยุ่งยากเปิดใช้ได้หลายชั่วโมงต่อเนื่องไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันจะหมดนะครับเป็นรุ่นที่ใช้งานสะดวกสบายลดอุณหภูมิได้ ห้าถึงสิบห้า องศานะครับอย่าลืมครับ พัดลมรุ่นนี้สะดวกสบายใช้งานง่ายจะต่อหนึ่งตัวต่อปั๊มหนึ่งเครื่องก็ได้หรือต่อหนึ่งปั๊มได้ถึงพัดลมเจ็ดเครื่องก็ได้ แล้วแต่ต้องการว่าต่อยังไงไดแกรมเดี๋ยวเราจะเขียนให้ว่าท่านซื้อหนึ่งตัวต่อยังไงสองตัวต่อยังไงสามตัวยังไงนะครับตัวนี้หนึ่งตัวก็ง่ายก็ต้องไม่ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากก็ ปั๊มชุดห่วงสายแรงดันแค่นี้ก็จบเรียบร้อย สะดวกสบายง่ายมากเลยครับ